ตรงนี้โต้ตอบได้
พี่โคตรหล่อครับคือแบบผมอยากได้เสียงพี่ยังเลยอะ
จะเอาไปทำอะไรครับ
พบศัตรูแล้ว
หัวหน้าผมเจอตัว
จัดเลย
ผมตัดเลยนะ
จีบพี่อ่ะพี่ให้จีบในเบอร์สองอ่ะ
อะไร
ดีว่าน้องสาวผมอยากจีบพี่ยังเลยอ่ะ
Need equipment.
พี่พอจะมีเฟซมีไอจีให้น้องสาวผมหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มีหรอจริงหรอ
ก็มีอยู่นะพอดีว่าไม่อยากให้เท่าไหร่
สาวผมน่ารักนะพี่
โอ้ไม่เป็นไรครับ
แสดงว่าพี่อ่ะมีแฟนแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังครับพอดีว่าไม่อยากจะมีแฟนครับ
อะไรนะพี่อะไรนะพี่
ไม่มีอะไรครับ พอจะมีเหรียญให้ผมไหมครับ
ตรงนี้โต้ตอบได้ ไปตรงนั้น ตรงนี้โต้ตอบได้
เอาเก็บเสียงไหม เบอร์ เบอร์หนึ่งเอาเก็บเสียงไหม
พบศัตรูแล้ว
ใจครับใจเอาเก็บเสียงไหม
พี่เสียงมันดังอยู่แล้วพี่
เก็บเสียงที่เราครับเอาไหม ตรงนี้นะ
เอาเอาทิ้งไว้ให้หน่อย
ได้
เฮ้ยน่าสงสาร
พบศัตรูแล้ว
คือคนไม่สำคัญก็ธรรมดาแหล้ว เฮ้ยคนว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง คนไม่สำคัญก็ เหมือนเห็นคนว่ะ
ใจเย็นยังจะมีตัว
สองสอง
โอเคโอเค สองครับ
ตัวตัว
อยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวเราจัดเลย
น็อกไปแล้วเรียบร้อยผมอะ
โอเค เพื่อนพอจะมีเหรียญซูเปอร์ไหมครับ ขึ้นเลยขึ้นเลยบนตัวหนึ่ง เจอแล้วเจอแล้วนะผม
Quadra kill.